ของมันครับ แต่คลิปหน้า <coughs> มาดูกันว่าผมจะเอาไปใช้ใช้ไปทำอะไร จะนำไปใช้ทำอะไร อันนั้นคือรอยไถนะครับที่ที่ผ่านการไถนะมาตากล้องน้ำมา สมมุติว่าผมแบกถังพ่นยานะครับ <coughs> อันนั้นเข้าเข้ามุม อันนี้คือการตัดระบบการทำงานนะครับ ฟิวมันขาด โอเคครับผม ก็คอยดูคลิปถัดไปนะครับ ผมจะทำการติดตั้ง ถังพ่นยา แล้วก็ทำการ ติดสวิตช์นะครับ ให้มันทำงาน ในการควบคุมเครื่อง พ่นยา โอเคครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ